สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เครื่องชงกาแฟ 2 หัวชงนะครับ รุ่น Nova Simonelli Appia 2 หัวชงนะครับผมนี่ สีขาวมุกสวยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผม ตัวนี้จะบรรจุน้ำได้11 ลิตรนะครับ ตัวหม้อต้ม ใหญ่ยาว กำลังพอดีเลยนะครับ ชงได้วันละ200ถึง250 แก้วสบายๆเลย ตัวนี้ทำการล้างระบบนะครับ overhaul กับประกันและเปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพนะครับ ให้ทาง พี่ลูกค้าที่จะซื้อเครื่องของเราไปนะครับผมนี่ มาดูภายนอกกันครับด้านหลังนี่ เงาแบบนี้เลยนะครับพี่แล้วก็ เครื่องไม่ค่อยช้ำครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานลูกค้า เก่าของเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ใช้งานน้อยมากสภาพสวยเลยนี่ภายนอก เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยครับ สภาพ 80-90%ครับผมนี่สวยๆเลย Nova Appia 2 หัวชงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เดี๋ยวผมจะสกัดช็อตนะครับ run โปรแกรมเข้า test โปรแกรมนะครับตอนนี้ผมก็ทำการ เข้าโปรแกรมนะครับ เพื่อตรวจเช็ค ตัวโปรแกรมให้พร้อมใช้งานนะครับสำหรับพี่ลูกค้าที่จะซื้อเครื่องเราไป อันนี้ก็สกัดกาแฟครับผม ตั้งค่า Perfect Shot ให้นะครับ เพื่อจะ test การทำงานของตัวเครื่องให้พร้อมใช้งานที่สุด ลูกค้า ได้ซื้อเครื่องเราไปก็ใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้เล่นง่ายครับ สะดวกสบาย เป็นระบบกึ่ง auto ครับ ใช้งานดีมากครับผม สกัดกาแฟ ตีฟองนมสวยๆเลย มีก้าน steam สองก้าน โอเคครับ